ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม BioShock นะครับ เป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมกะจะทำให้ไอ้เกมเนี้ยมันจบก่อนที่ซีรีส์จะมาลง Netflix นะครับ แต่ว่าในด้วยความขี้เกียจของผมนะครับ ต้องมาดูกันอีกทีว่าระหว่างซีรีส์ของ Netflix กับเกมของผมเนี่ย คลิปของผมเนี่ย ใครจะจบก่อนกันนะครับ แล้วตอนนี้เรา เฮ้ยทำไมมันอยู่ที่นี่เลยวะ เฮ้ยไกลไปเปล่า ไกลไปเปล่า ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เรา รู้สึกว่ามันไกลไปอ่ะ มันไกลไป ผมจำได้ว่าผม save ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย save ไกลขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าใช่นะ ไม่ไกลอย่างงี้ ไม่เอา เราไม่คิด เราไม่วิ่ง โอ้โห ต้องวิ่งไปใหม่เลย เอาแล้วไง แล้วปุ่ม เรื่องของปุ่มนะครับ เรื่องของปุ่มนี่คือผมลืมหมดเลย มันต้องกด อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มา ทีนี้ไปกัน
Now you've met Andrew Ryan, the bloody king of Rapture.
โห มันโคตรไกล
Now find your way to emergency access.
แม่งโคตรจะสุดไกล ไกลจัด เดี๋ยวก่อน โอ้ my god อะไรมันจะไกลขนาดนั้นครับ ไม่ใช่แล้ว เราต้อง speedrun แล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ ได้ มาแฮกก่อนเลย โอ้ my god นี่มัน โห ไกลนะน่ะ แม่งโคตรจะสุดไกล เอาไงดีวะเนี่ย โอเค อ่ะฮะ อย่างนี้แล้วกัน ทีนี้ต้องหาไอ้พวกท่อด้านข้างให้เจอโอเค อย่างนี้ โอ้ โอ้ มา หุย สวยจัด โอ้ อะไรวะน่ะ เกือบแล้ว เอ้ย ตายเหอะ ตายให้หน่อย สวย เฮ้ย ตกใจหมด ตกใจหมด อมตะครับ อมตะมากตอนนี้ เฮ้ย นั่นใคร นั่นใครก่อน โอ้ my god ตีก่อนเลย สวย เฮ้ยท่านก็มีคน ไม่ต้องไป hello เลย อย่าไป hello อ่ะฮะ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  ตายสวย ประตูนี้เรายังไม่เคยได้ไปใช่ไหม ตอนนี้เราถึงตรงปัจจุบันแล้วครับคือปัจจุบันเรามันต้องทำยังไงวะเนี่ย ปัจจุบันเรามีอะไรบ้างอะ เรามาดูก่อนว่าปัจจุบันเรามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นแฮกไอ้เครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้นี่มันโอ้โห ไกลเลยอะมาปลดให้หมดก่อนปลดให้หมดก่อน นี่คือไกลเลยนะเนี่ย ไกลจัดอย่างนี้แล้วกัน ขึ้นมาขึ้นมา เราเอาแบบต่อท่อให้มันขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้อ่ะ ชิบหายแล้ว ยังไงดีอะเนี่ยอ่ะขึ้นมาอย่างนี้อ่ะฮะ โหไวด้วยไวด้วยชิบหายแล้ว ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ ขึ้น ขึ้น <coughs> ขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วเราก็เอา ด้านซ้ายอย่างนี้อ่ะ อย่างนี้อย่างนี้ สวยไป วู้ฮู้ได้เป็นเพื่อน มีไหนด้านหลัง โอ้เรายังไม่เคยค้นตรงนี้ ค้นให้หมดครับเรียกว่าค้นให้หมด ใครมัน Who did to think it on อะไรสักอย่างก็ไม่รู้หลังนี้ไอ้ตรงเนี้ยคือเราเคยไปแล้วแล้วมาเป็นเจอกับ Big Daddy แต่ทางเนี้ย เราน่าจะยังไม่เคยได้ไปนะครับ ทางนี้เรายังไม่เคย เฮ้ย ทางนี้สิ โอ้ my god อะไรวะน่ะ อะไรใคร โอ้ my god แม่งโยนระเบิด โยนระเบิดได้ด้วยเอ้ยเราต้องใช้ประโยชน์จาก ค่ายปืน ค่ายปืนค่ายปืนช่วยด้วยค่ายปืน ค่ายปืนอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ยโอ้โหอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมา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 เลยน้องมาเลยน้อง มาให้ค่ายปืนช่วยยิง ฮู้ฮู้ ว้า โดนยิงไปดิโดนยิงไปดิเจ็บแล้วสิ ไอ้พวกชอบเล่นระเบิด แค่ไหนวะเนี่ย มันหนีอะ ฉลาดชิบหายเลยบอทเกมนี้ โฮที ฉันเป็นนักโทษที่เยอรมนีแคมป์ อายุแค่16 ขวบ เมื่อตอนที่ฉันได้รู้ว่า นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมนีพวกหมอนั้นได้ทำการทดลอง บางครั้งพวกเขานั้นก็ ทำให้เทคโนโลยีเขา error พวกฉันบอกพวกเขาว่ามัน error แต่เขาก็ยังถามว่า เด็กอย่างเธอรู้ได้ยังไงกัน ฉันก็ได้บอกเขาไปว่าบางครั้งฉันก็แค่รู้ เขาก็กรีดร้องมาที่ฉันและนั่นแหละทำไมฉันถึงบอกเขาว่าฉันบอกแล้วว่าอย่าจริงจังอะไรเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยยิงอยู่ได้ มาบวกใกล้ๆเลยมาบวกใกล้ๆเลยมาน้องมา น้องมาน้องมา น้องมามาดิมาดิสแปมมาครับสแปม ใครวะเนี่ยนี่ใครอ่ะ โห กระสุนหมดเดี๋ยวก่อน จำได้ว่า เครื่อง อะไรสักอย่างอ่ะมันต้องอยู่แถวนี้เว้ยพวกเครื่องแฮกอ่ะเครื่องตู้อ่ะตู้ ตู้ใช่ไหมตู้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  ตู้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  เราต้องซื้อกระสุนก่อน นี่ไงกระสุนมา ก่อนอื่นเราจะมาแฮกกันก่อนนะครับเราจะได้ซื้อของได้ในราคาถูก มา ชิบหายแล้ว เอานี่ก่อนเลยเอ้ยไม่ได้อู้ไวชิบหายเลย ไวเกินไวเกินไวเกิน โอ้ แทบตาย ชิบหายแล้ว อ่ะอย่างนี้แล้วกันอย่างนี้ไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ทีนี้หาท่ออ่ะตรงท่อตรงใช่ไหม ท่อตรง มาครับท่อตรง ท่อตรงแล้วก็ ต้องหาไปทางเนี้ยอ่ะ อุ้ยชิบหายแล้วไม่ใช่ อย่างนี้ ขึ้นมา แล้วเราก็ เราต้องหาทางไปก่อนอ่ะเอ้ยอย่างนี้ไง สวย เก่งแจ๋วสุดขีดสุดจ๋าเบียคอ มา มีอยู่91ดอลลาร์บริหารให้ดีซื้อไป2ยาไป2แล้วก็กระสุนเหมาหมดอันนี้เป็นกระสุนที่แรงที่สุดแล้วไม่ใช่หมายถึงปืนนะปืนนี้คือแรงสุดแล้วเพราะฉะนั้นจัดมาให้เยอะเลย โอ้อันนี้ก็ตู้แฮกอีกอันนึงใช่ไหมเนี่ยเราแฮกไว้เลยแล้วกันขอแฮกไว้เลยแฮกให้หมด แฮกให้หมดครับแฮกให้หมด มา ต่อท่อต่อท่อต่อท่อ เอาท่อขึ้นไปเอาท่อขึ้นไป อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้อย่างนี้ โอ้ยเชี่ยเอ้ยเกือบ ถ้าทำอะไรของเราวะเนี่ย มา เอาออกให้หมดเอาออกให้หมด โอ้มันไหลเร็วมากมันไหลเร็วมากชิบหายแล้ว อย่างนี้ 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 ถูกต้อง ยังไงต่อ อ่ะ สวย ไม่ได้ ต้องต่อยาวขึ้นไปเลย ทีนี้เนี่ยแหละหาให้เจอนี่ไงสวย จัด มันก็อันเดียวกันปะวะ เราฮิวกันตายก่อนไปเลยอันนึงอ่ะ ทีนี้ ทางด้านนู้นเรายังไม่เคยไป ไปกัน สุดยอดทางนี้ภายในห้องนี้ โอ้ my Eternal Flame what the hell is that man อะไรคือ Eternal Flame อ่ะอันนี้คือ โพที
When Picasso became
เมื่อปิกัสโซเริ่มเบื่อ
people, he started
ที่จะวาดภาพของผู้คน เขาก็ได้เริ่มที่จะค้นหาตัวเองอยู่ภายในกล่อง
representing them as The world called him a genius.
โลกเรียกเขาว่าอัจฉริยะ
I've spent my entire
ผมได้
surgical career creating
ใช้แรงบันดาลใจของผมในการที่สร้างสิ่งต่างๆในอาชีพของผมแต่ว่ามันก็รูปทรงเหมือนกันช่างน่าเบื่อหน่ายซะจริงครั้งแล้วครั้งเล่า ที่ต้องทำวาดพวกจมูก พวกคางและก็ พวกร่างกายต่างๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้พิเศษพิโสอะไรนัก ฉันน่าจะทำมันด้วยมีด อ๋อคือการวาดรูปด้วยมีดงั้นเหรอ เชี่ยวาดรูปด้วยมีดว่ะเจ๋ง โห ทำไมมันน่ากลัว จะมีอะไรหลอนๆโผล่มาปะเนี่ย ไม่มีใช่ไหม
Security cameras.
เออกล้องวงจรปิดได้ยินเสียงต่างๆที่
Things all around
อยู่ข้างๆนาย
Ryan's eyes
มันเป็นหูและเป็นตาให้กับไลอัน คือ กล้องวงจรปิดที่นี่รับรู้เสียงได้ด้วยใช่ไหม ใช่แหละ กล้องวงจรปิดรับรู้เสียงได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแอบโอ้โห my god ศพแล้วเนี่ย อู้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  เชียแล้ว เชียแล้วไง แฮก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 เอามันเป็นพวกเอามันเป็นพวกก่อนเลย มาแฮกเอามันเป็นพวกครับเอามันเป็นพวก มาทีนี้ต่อท่อลงล่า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 งต่อลงยังไงอะอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยแล้วกันมา ลงมาตรงๆทื่อๆเลย แล้วค่อยมาเลี้ยวเอามาเลี้ยวเอาซักตรงนี้แล้วกัน เลี้ยว ถูกต้องแล้วเราก็เลี้ยวตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมทีนี้เรา มันต้องหาทางลงก่อน เราต้องหาจุดบรรจบคือทางลงตรงมาตรงนี้แบบนี้แล้วก็ ดีงามอ่ะแบบวัดดีงามอ่ะ โอ้โห เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเนอะ Error มาก่อนจะได้ hack เฮ้ย error สิไอ้ห่าเอ้ย อ้ว อีฟกูขอโทษ ไม่รู้แหละไปแล้วหนีละหนีละหนีละหนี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  โอ้ my god นั่นใครกันคะ สุดสวยคนนี้นี่ใครกันอะสุดสวยคนนี้นี่ใครกันใครกันสุดสวยคนนี้ใครกันคะสุดสวยคนนี้น่ะยิงทำไมไม่ใช่คาวบอยไม่ใช่คาวบอย การยิงคนเป็นสิ่งไม่ดี คราวสมออ๋อนี่ไง เฮ้ย พลังไฟเหรอ เฮียยังแกม
Light up foes to 1,000 degrees.
เดี๋ยวเอ้ามันไม่มีซับอ่ะ แต่ก่อนมันไม่มีซับกวนบาทาแล้ว แล้วมันไอ้นี่ไม่ได้ด้วยใช่ไหมเขาเรียกว่าซ้ำสองไม่ได้ด้วยอ่านซ้ำสองไม่ได้ด้วย คุณกวนบาทาผมมาอย่างเงี้ย option audio gameplay ป่ะ เนี่ย off หมดไอ on หมดแล้วอ่ะคือ on หมดแล้วทำไมมันไม่มีซับวะ พลังไฟว่ะโอ้ใครวะนะ พลังไฟ พลังไฟ อย่า เข้ามานะ ไอ้พวกชั่วร้ายโอ้ my god ถนนทั้งหมดที่แรปเจอร์มันพาไปหาไลอันโดยรักษาความปลอดภัยสไปเซอร์บิ๊กแดดดี้ลิตเติ้ลซิสเตอร์พวกเขาทำให้พวกมัน กลายเป็นสมุนของเขาทางอากาศเหรอ ทำให้เหมือนกับนายเต้นอยู่บนฝ่ามือของเขา เต้นอยู่บนอุโมงค์มากกว่ามั้ง โหแล้วย่างสดเกียมเรียงตัวเลย เฮ้ยกระสุนเยอะ เยอะมาก สไปเซอร์ โอ้มียา มียาสองแล้วก็เขาเรียกว่ายาพวกพลังพิเศษอะ อ๋อคือมันใช้ร่วมกันใช่ไหมระหว่างไฟกับ ไอ้นี่แสดงว่าต้องบริหารให้ดีครับบริหารให้ดีแล้ว Reload exit คือทางข้างล่างนี่ เรามาจากทางไหนบ้างวะเนี่ย เออว่ะเรามาจากทางไหนบ้างอะ เรามาจากทางนั้นใช่ปะ ข้างล่างนู่น อันนี้คือ exit ไป exit กัน ออกไปจากที่นี่กันเถอะที่นี่มันไม่มีอะไรดีแล้วมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้สไปเซอร์เต็มไปหมดเลยเฮ้ยนั่นกล้องชิบหายแล้วอย่าเล่นกล้อง เฮ้ยหรือว่าเอาพลังไฟไประเบิดน้ำแข็งอันนั้นวะ ผมว่าใช่ไอ้เนี่ย เฮ้ยมีสิทธิ์ใช่สูงอะแบบคือมันใช่เลยอะ ความเหมาะเจาะนี้แต่คือก่อนอื่นเรา ขอไปเก็บของตรงนี้ก่อนนะกัน นะครับเราจะได้แบบ โอ้ดูเสียงวาน นี่ไงพลังไฟ คือเราจะเป็นต้องไปเอาของตรงนั้นก่อนอะมันมีของ ไม่สน Big Daddy นะคือยังไงมันก็ไม่เห็นเราอะ โหน่ากลัวว่ะ เฮ้ย Stain Man เหรอ oh my god นี่ไงคือตามในเรื่องเลย Stain Man
Some way to get through to
เราต้องหาทางไปที่ห้องผ่าตัดให้ได้ Stain Man มันอยู่ที่นั่น
I can hear that splicer
ได้ยินเสียง Splicer อยู่นะเว้ย มันเหมือนกับวันที่4ระเบิดวันที่4กรกฎาคมเลย
You get your hands on one of them telekinesis plasmids. You can catch the damn
เฮ้ย เราต้องมีพลังพิเศษพลังจิตด้วยเหรอ
back in his gob.
แล้วเราถ้าเรามีพลังจิต telekinesis เราจะควบคุมไอ้พวกถังระเบิดได้ โอเคเจ้าหมอนี่ให้ข้อมูลน่าสนใจมาคือพลัง telekinesis คือพลังจิต telekinesis ก็คือพลังจิตในการเคลื่อนย้ายสิ่งของนะเพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีพวก telekinesis แล้วก็เราสามารถที่จะโยนถังระเบิดได้โดยที่เราไม่เจ็บตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเรียกว่าหา telekinesis ให้เจอ แต่ตอนนี้เราเอาแค่พลังไฟเราก็พอใจแล้วอะ มาเผาข้างล่างใช่ไหมรู้สึกว่ามันต้องเผาข้างล่างแบบ เฮ้ยมีด้วยเหรอเพิ่งรู้
Steinman,
Stain Man
I know medical
รู้อ๋อเคยอ่านแล้วช่างมันถ้างั้น เฮ้ยใช่ด้วย
ocean water is
เฮ้ยใครวะน่ะอู้อา
You don't heat the pipes,
อู้ อา อู้
pipes freeze. Pipes freeze,
โอ้โหตกใจหมด เวน
pipes burst. Then Rapture leaks. Now, I realise you're a posh sort of geezer.
อ่ะ เฮ้ยเสียงขาดขาดหายหาย
I don't give a toss if you piss or go fishing. But once Rapture starts leaking, the old girl's never gonna stop.
เฮ้ยนี่แมคโดนัลล์นี่ หว่า Thank God you โอ้ my
And then I'll be sure to tell Ryan he's got you to thank.
โอ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ลืมอ่านนึกว่าเป็นเคยอ่านแล้วครับขอโทษที มา แฮกเลย <coughs> จะได้เอามาเป็นพวก เอามาเป็นพวกครับเอามาเป็นพวก ต้องมือไวหน่อยอ่ะอันเนี้ย อ่ะฮะอย่างนี้ ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปต้องเรียงต้องเรียงต้องเรีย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 งให้เป็นระเบียบ อย่างนี้ แล้วเราก็ oh my goodness อย่างนี้แล้วกัน ขึ้นมาเรียกว่าเรียงต่อให้เป็นระเบียบขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเรามา ประจบบรรจบกันที่ตรง ชิบหายแล้วตรงนี้ สวย เฮ้ยแล้วเสียงใครว้ายอะไรเลยสักอย่างเนี่ย ใครมันว้าย ว้าย Oh my god
Oh, Mr. Cohen.
อู้ มิสเตอร์โคพ่อมึงอะ
I smell something nasty.
แฮกไม่ได้เหรอเฮ้ยแฮกได้ แฮก มันจะได้แบบจับเราไม่ได้ จะได้เดินสบายหน่อย ยังไงดีวะอย่างนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่างใช่ไหม ลงมา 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 หาทางลงอีกหาทางลงอีก ยิ่งแฮกเร็วเราจะได้มีเวลาแฮกได้มากขึ้นอย่างนี้ ต้องแฮกให้เร็วครับต้องแฮกให้เร็วอย่างนี้ต่อท่อให้เร็วเข้าไว้ แล้วเราก็ อย่างนี้ใช่ปะ ได้สวย เดินสะดวกละทีนี้เดินสะดวกละทีนี้ แล้วเจ้านี่มีอะไรบ้างอ่ะโอ้ยมีกระสุนของดีนะเนี่ย โอ้ของเยอะของเยอะ ใช้ได้ใช้ได้ อุ๊อะไรวะเนี่ย ที คลินิกถนน 44 DR ซันช่อง ลูกค้าชื่อ Forten Fortelistic คนไข้เป็นผู้หญิงเพศขาวเอ้ยเพศหญิงตัวขาว ได้ยินไหมวิเตอร์วอลเลนได้ยินค่ะ ได้ยินครับคุณ 144ทีนี้114นั้นเป็นเคสที่ค่ายพยาบาลกดเขาลงพยาบาลกดเขาลง พยาบาล อะไรมันวะจะอยู่พยาบาลกดเขาลงแล้วก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อคืออะไรวะ เฮ้ยอันนี้ไปได้ปะ หุย หุยมีงี้ด้วย สวยอ่ะโอ้โหใครวะเนี่ยโอ้ตกตกตก อยู่ๆไฟก็ติดติดดับดับ เฮ้ เฮ้ When jockey block up your upper body or lower your weird cup rack combat tonic make you better during เหมือน perk ป่ะจ่าย damage ได้ดีขึ้นเงี้ยเหรอ โอ้ my ว้าว สวยจัดโอ้ยปวดหัวปวดหัวไมเกรนแป๊บนึง <laughs> ผมไมเกรนแดกเฮ้ยใครวะนะ เฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ มา ทีนี้อันนี้ทางนี้คือล็อกอยู่ใช่ไหม ทางนี้ ทางเก่าปะเนี่ย ทำไมคับคล้ายเหมือนจะเป็นทางเก่าเลยอะ น่ะทางด้านขวาที่เราจะต้องไป โหแล้วดูมันนอนตายคนไข้ทั้งนั้นเลยเนี่ย มันทำอะไรกับคนไข้มาเนี่ยไอ้สเตนแมน เฮ้ยเขาแค่มาจะมาศัลยกรรมไม่ได้มาฆ่าตัวตายไอ้บัดซบนี่สเตนแมน โอ้ย โอ้โหตกใจหมดไอ้เวรนะ เข้าไปได้ปะ เข้าไม่ได้ งั้นปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน ใครหัวเราะก่อน อยากรู้มากเลยว่าใครหัวเราะ Daddy โอ้โหเจอ Daddy ไหมเนี่ย อยากเจอ Big Daddy นะ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมจริงๆอ่ะ โหแล้วดูมันเปิดเพลง แอบหลอนนะเนี่ย อย่าติดลิขสิทธิ์เลยนะคลิปเนี้ย ลอที่ 3DR ซูชอง ลูกค้าฟอร์ติน ทำงานได้ดีกับ telekinesis เป็นไปผลเป็นไปได้ด้วยดี พวกวัตถุรอบๆตัวที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนั้น สามารถควบคุมได้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆ แต่ว่าไม่สามารถหยุดความเร็วของกระสุนได้ แต่ก็สามารถจับของที่ถูกขว้างมาได้ ปัญหาก็คือพลาสมิดนั้นจะมีปัญหาอยู่ ในบางครั้ง ซุงชองแค่ต้องการไอเดียใหม่ๆที่จะควบคุมกับพลาสมิดนี้ได้ พลาสมิดก็คือพลังไอ้พวกที่เป็นเข็มฉีดยาแบบ ที่เราใช้แบบพวกอย่างนี้นะครับ คือเป็นพวกเข็มฉีดยา เรามี electric plasmid แล้วก็ electric ไม่ใช่ดิเป็นพลาสมิดไฟนะครับ ทีนี้เราขาดก็คือ พลาสมิด telekinesis หรือก็คือพลาสมิดพลังจิตนะครับ อันนี้ไง โว้ว พลังจิต เอาชิบหายแล้ว เอาแทนอะไรดีอ่ะ ไฟฟ้าใช้บ่อยอ่ะ ขออันนี้ก่อนแล้วกัน
Throw objects at foes.
สามารถที่จะโยนวัตถุได้แต่ก็สามารถรับและก็โยนกลับคืนไปได้
Then throw them back.
โอ้ my god นี่มันเฟี้ยวจัด ลองดูสักอันได้ไหม โอ้ my อ๋อต้องกดค้างไว้ get แล้ว get แล้ว get วิธีใช้แล้ว เฮ้ยแล้วใช้พลังไม่เยอะด้วยนะ ดู คือมันใช้แค่นี้ เคยใช้น้อยด้วย เก่ง ผมแบบนี้คือจะเป็น สายพลังจิตจะเป็นสายหลักของผมนับตั้งแต่นี้ครับสายพลังจิต is the best กินพลังงานน้อยแถม damage รุนแรง ผมรักพลังจิตครับ
At the German prison camp, they put me to work on genetic experiments
เยอรมนีนักโทษในเยอรมนีแคมป์นั้นเขาได้เอาคนมาวิจัย
Wunderkind.
แล้วก็พวกนักโทษอื่นๆพวกเขาเรียกว่าดอวาดาค่าเป็นเด็กพิเศษ
Can talk about
เยอรมัน
blue eyes and
เขาพูดถึงรูปร่างที่เป็นตัวตาสีฟ้าและก็รูปร่างต่างๆแต่ว่าฉันก็
why is this one strong and that one weak?
รู้สึกว่าทำไมฉันต้องสนด้วยทำไมคนนี้เกิดมาแข็งแรงทำไมคนนี้เกิดมาอ่อนแอคนที่ฉลาดคนที่โง่
You think the Germans could
ถ้างั้น แล้วก็แค่ฆ่าให้หมดสิ
something useful?
คิดไหมว่าพวกเยอรมันนั้น จะสนใจอะไรบ้าง เอาอะไรไงไอ้นี่เขาเริ่มไม่สนใจอะไรวะ แต่ว่าเราสนใจในเรื่องพลังจิตอะ พลังจิต วู้ มันจะจัด โอเค เท่านี้ก่อนดีไหมนะเท่านี้ก่อนดีไหม คุณคิดว่าไงอ่ะ โหพอได้ยินเสียงหัวเราะแล้วแบบ ชิบหายละ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมว่าผมจะขอพักไว้ก่อนเท่านี้นะครับเพราะรู้สึกว่าพอผมได้ยินเสียงไอ้หัวเราะเฮี้ยเนี่ยไอ้เสียงหัวเราะเวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองเลยผมรู้สึกว่าข้างหน้าต้องมีอะไรแย่ๆรอผมอยู่อะเอาเป็นว่า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ save แล้วเจอกัน